โอ้ผมนะ ญาติกินเขาอยู่ญาติกินเขาอยู่ นาคสิทธิ์ นาคปั้มนาคยังกูอีกนาคนึงอ่ะ นาคบอล นาคบอลนาคปั้มนาคสิทธิ์ เอาผู้ละ3 พรรษาเนาะ ฮะ4 พรรษาเป็นบ่ อ๋อ อนุโมทนาสาธุน้ำนาค ทั้งสามนาคแห่จังโมงแห่นาคจังโมงนี่ ฮะ บ่าย
4 โมงแรงก็เขาสิบวช
อย่าหนีบหัวนางนาคเด้อ มาเด้อบ้านญาติพี่น้อง พ่อลุงแม่ใหญ่ แม่ป้าพ่อลุงอาวอาน้องนุ่ง อ้ายชาย ญาติพี่น้อง ต่อไปจะเป็นคนสุกแล้วนะไม่ค่อยใช่คนดิบแล้วทีนี้ สุกแล้วบัดนี้ แม่นบ่ คุณพ่อยงยานทองสว่างนะครับ คุณพ่อ เพื่อเป็นสิริมงคลเอาจาก4 พรรษาเพิ่นว่าจังครบขาเมี่ยง ไปผู้ใหญ่บ้านเข้าไป ไป เพื่อเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลาน ผู้ใหญ่บ้านมัดปลงผม นาคสิทธิ์นาคปั้มนาคบอล เอาผม ที่ปงแล้วไปใส่ใบบัว ถ่ายคลิปเปล่าๆ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปปลงผมนาค จากเสือสีแดงๆสีเขียวๆสีมนๆก็จะเป็นสีขาวเดี๋ยวมันใส่นาค เอาสอยทองมาเอเดี๋ยวมันเรื่องไผมีสอยทอง ของแท้ของปลอมเอามาใส่ให้นาค เอาเสียนใหญ่ๆ พระยาดมมีเสียนเอานาคมาใส่ให้เอาทองมาใส่ให้นาค <laughs> พระยาดมถือไว้ ไปเอาเข้าไป เราเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลาน ไปจัดการพลสจัดไปให้เอาให้ลูกให้หลานให้ปวงผมให้ลูกให้หลาน อโหสิกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
เวทีกรรมหมอลำกรรม
ไว้ เข้ากรรม
ปริวาสกรรมด้วย
ปริวาสกรรม
วันนี้กันไอ้ยัง
ยังอีกวันนี้
ยุกรรม
อยู่กรรม
ขออนุญาตบาทข้ามไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยครับด้านในเลย อนุโมทนาสาธุน้ำลูกน้ำหลาน ลุงป่าเอา
จงหูไว้เด้อจังไรเด้อ
ไปเลยทางด้านหลังเลยพอ หลีกทางหน่อยหลีกทาง หนีบเลยหนีบเลย ผมหนักเพื่อเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลานไป อันนี้พุทธคนนั่นละเป็นสิริมงคลพุทธคนนั่นละ <laughs> ผมหนัก จะโมงอยู่เนี่ย จะโมง จะโมงจะโมง 8:46
เดี๋ยวดีบ่ โอ้ยมัน ว่าจะแห่จะโมง
โอ้โหแล้วสิแห่จะโมง
ว่าจะแห่เวียนในเรื่องมันห่อน ว่าเหลียวบอกไปเลยแห่แต่เรื่องแต่สอง สิบวชในตอน บวชยังไม่แรงช่วงบ่ายเนาะ บวช4 โมงแรง กำหนดการเลิกงามย่ามดี บวชมื้ออื่นเช้าก็ตักบาตรพาใหม่ อนุโมทนาสาธุน้ำนาคซิดนาคปั้มนาคบอล ให้ได้บุญกุศลหลายๆอุทิศส่วนบุญกุศลหาผู้ ล่วงลับญาติพี่น้อง พ่อใหญ่สายแล้วก็แม่ใหญ่หยังก่อน ชื่อใดบ่ พ่อใหญ่สายกับแม่ใหญ่ในซ่องไหมพ่อใหญ่สายกับแม่ใหญ่สอนบ่
น้อง
มีฮะ ว่าแล้วนอกผู้เราล่วงลับ ว่านี่กูอ่านซ่องเลยนี่เอาซ่องของมึง
ไปทางผู้ใด
ผู้ที่เฮ็ดบุญนำ
แม่สาย
กับแม่ใหญ่สายกับไผอีกคนนึง แม่ใหญ่หยัง
จำอะไร
แม่ใหญ่หยังซ่องซ่อง มาเด้อมาเด้อลูกๆหลานๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้ามาปลงผมให้ลูกให้หลาน เพื่อเป็นสิริมงคล อนุโมทนาสาธุ ให้ได้บุญหลายๆให้กุศลหลายๆ จากคนก็สิเป็น พระภิกษุสงฆ์แล้วบัดนี้ เข้าไปพ่อใหญ่เยอะตันทางพ่อใหญ่คุณจะเข้าไปบ่นี่ แม่ใหญ่สิปลงผมบ่ ปลงผมลูกผมหลาน ยับเข้าไปเลยใครยับเข้าไปเลยยับมาพี่เฮ้ย
ถ่ายบ่ถ่าย
ยับมาพี่
ถ่ายรูป
ตัวมันยังเลยตัวถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปถ่ายให้เราดู
ไปเข้าไปมันจะไปถ่ายนี่
ผู้ใดสิถ่ายไปเพิ่นถ่ายก่อนไปถ่าย
หน่อยแบตหน่อยตัวนี้แบตอ่อน โอเคครับน่าจะจบสั้นแล้วก่อน
ขาวขาว
มีหลายครับ แบตเบิดแล้ว อนุโมทนาสาธุน้ำหลวงน้ำหลาน น้องซิด น้องปั้มน้องบอล สามคน เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ